ยากรณ์ดวงนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ด้วยไพ่ชุดนี้นะคะ ขออภัยนะคะ ดวงความรักของคุณนะคะ ขอไพ่3ใบนะคะ ไพ่5ถ้วยนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งหึงหวงนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คิดถึงคืนวันเก่าๆนะคะ คิดถึงช่วงเวลาที่ดีที่มีต่อกันนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ ราชินีไม้เท้ากับราชาไม้เท้านะคะ เหมือนพวกคุณนะคะมีปัญหากันนะคะ อาจจะเป็นเพราะในเรื่องของ หึงหวงนะคะ ไม่แน่ใจว่ามือที่3หรือว่าแค่หึงหวงกันนะคะ มันก็เลยทำให้พวกคุณมีปัญหานะคะ อาจจะ ห่างหายกันไปนะคะ ทำให้คุณนะคะ และเขานะคะ เห็นไหมคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงวันเวลาที่ดีร่วมกันนะคะ ต่างคนต่างคิดถึงกันนะคะ ยังไงขอทุกคนนะคะ สมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ